บรูโน่ เฟอร์นันเดส ห้องเครื่องเลือดฝอยทองของ Manchester United ยอดทีมแดงผู้ดีระบุสุดแฮปปี้ที่ทีมได้มาเซลซาบิตเซอร์ชูจุดแข็งที่แข้งรายนี้จะยกระดับทีม บรูโน่ เฟอร์นันเดส กองกลางชาวโปรตุเกสของปีศาจแดง Manchester United ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ระบุสุดแฮปปี้ที่ทีมได้มาเซลซาบิตเซอร์กองกลางชาวออสเตรียมาร่วมทีมชูจุดแข็งที่แข้งรายนี้จะยกระดับทีม ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์เพิ่งปิดดีลคว้าตัวมาเซลซาบิตเซอร์มาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาด โดยแข้งรายนี้จะเข้ามาทดแทนคริสเตียนอีริกเซนดาวเตะโคนมที่พักยาวถึง สาม เดือน หลังถูกแอนดี้คาโรนดาวยิงเดอะรอยัลเรดดิงพุ่งเสียบสกัดใส่อย่างหนักในเกม เอฟ เอ คัพอังกฤษ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รอบที่ สี่ ล่าสุดบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกมากล่าวว่า มันเป็นเรื่องดีที่เราได้นักเตะอย่างเขามาเซลซาบิเซอร์ มาร่วมทีมเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาเป็นนักเตะที่ยิงจากนอกกรอบได้ดีและทำประตูสวยได้หลายครั้งเราจะเพิ่มตัวเลือกนี้ในแดนกลางให้กับเราและทดแทนคริสเตียนอีริกเซนที่ได้รับบาดเจ็บอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีผมเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะผลักดันตัวเองกับการแย่งชิงตำแหน่งกับผู้เล่นคนอื่น อย่างเช่นที่ผมคาเซมิโร่หรือเฟรสแน่นอนว่ามันต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อโอกาสลงสนามแต่เรามีเขาอีกคนที่เข้ามาช่วยสร้างการแข่งขันในทีมนั่นทำให้เขาและนักเตะคนอื่นคนอื่นในทีมต้องทำเต็มที่เพื่อโอกาสลงเล่น